เอาแล้วนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม M City นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมแล้วกันเนาะหรือว่าไม่ใช่เกมอ่ะเรียกเป็นเกม Metaverse แล้วกันนะฮะผมเพราะว่าเป็นเกมที่เราจะเข้าไปเล่นในโลกเสมือนจริงนะฮะ คือแบบเราสามารถเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริง สามารถซื้อบ้านซื้อรถซื้อสถานที่ซื้อ land อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยผมอันนี้ก็เป็นหน้าเว็บไซต์คร่าวๆของเขานะครับก็จะมีเห็นไหมฮะ สามารถซื้อบ้านได้นะผมซื้อชุดแฟชั่น ซื้อของต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเก็บออมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะในสำหรับเกมตัวนี้นะขึ้นป้ายโฆษณาอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวละครภายในเกมนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ land ของเขานะที่เราสามารถขายของภายในเกมได้ด้วยนะครับผมก็สร้างเป็นร้านค้าขึ้นมาแล้วก็ขายก็ได้เหมือนกันนะฮะนี่เลยนะครับผมผู้เล่นจะสามารถเป็นเจ้าของบ้านได้อย่างน้อยอย่างถูกระบบเลยเนี่ยต้องเป็น VIP เมืองก่อนนะครับผมแล้วก็เพลิดเพลินไปกับส่วนหนึ่งนะครับผมของกำไรโครงการนะฮะก็จะได้เหมือนกันนะการปักหลักอัตโนมัติการสิทธิพิเศษในการเข้าเกมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่เป็น VIP นะครับผม ก็คือ VIP ก็คือการที่เรามีเหรียญของเขาแหละ <laughs> ตามนั้นนะฮะหรือมี land ของเขานั่นเองก็จะสามารถเป็น VIP ได้นะฮะนี่ครับผมการหารายได้นะผมหรือการ earn ของเรานั่นเองนะฮะก็จะมาจากการขุดทรัพยากรอันนี้ต้องเป็นพลเมือง VIP ก่อนนะครับผมการเล่นเกมก็คือเล่นการเล่นมินิเกมการทำ quest รายวัน หรือการส่งของขวัญได้รับของขวัญจากผู้เล่นคนอื่นอย่างเงี้ยผมรางวัลจากตัวเกมที่จะทำออกมาให้กับเรานะครับผมคอมมิชชั่นต่างๆเนาะนี่ก็เป็นคร่าวๆนะผมมีการตกปลาภายในเกม วิ่งเล่นภายในเกมนะฮะก็มีเหมือนกันนะหรือแม้กระทั่งการแข่งม้าก็มีนะครับผม และในอนาคตนะผมเขาจะมีการแบบเวลาเรา ไปดินเนอร์อย่างนี้ก็ผมกับแฟนในนี้ใช่ไหมล่ะก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันได้เลยอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมดินเนอร์ภายในเกมวิดีโอคอลคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม อันนี้ดินเนอร์ตรงนี้สามารถวิดีโอคอลได้นะผมก็คือการประเดทนั่นเองเนาะมีพวกท่าทางต่างๆแฟชั่นต่างๆนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ นี่ของขวัญก็มีท่าเต้นมีครับผมนี่ก็เป็นประเภทนะครับผมก็คือ สภาพสอดคล้องทีมการตลาดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโทเค็นทั้งหมดของเขาเนี่ยผมที่มีอะเนาะว่าเขาแจกจ่ายไปที่ส่วนไหนกันบ้างนะฮะนี่ครับผมเป็น roadmap ของเขานะฮะว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะครับผมก็มีเข้ามานะฮะผมวันนี้ก็เป็น closed beta อย่างนี้ก็เปิดให้เล่นนะครับผมแล้วก็จะมีพวก Game Center อัปเดตอื่นๆนะผม video chat อะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อยๆตามทยอยตามเข้ามานะผมใน quarter ต่างๆนะครับผมค่อยๆตามเข้ามาเรื่อยๆเลย ไม่ต้องรีบนะครับผมเขาจะค่อยๆพัฒนาออกมานะครับผมนี่ก็หน้า dev ของเขานะฮะประมาณนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็น white paper ของเขาเนี่ยผมก็ white paper ของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับที่ผมพูดไปเลยนะครับผมมันก็มีราวๆประมาณนั้นนะครับผมการ staking เหรียญอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะหรือการที่เรามี NFT ภายในเกม แต่เราไม่ได้ใช้งานอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปเข้าธนาคาร เพื่อให้ธนาคารเนี่ยไปปล่อยให้กับคนอื่นได้นะผมเราก็สามารถกินดอกเบี้ยตรงนั้นมาได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าตาแผนที่ของเขานะผมก็จะมีโซนเนาะโซนราคาถูกราคาแพงยังไงก็ ว่ากันไปตามนั้นนะฮะแต่ละโซนนี้ก็จะมีราคาถูกราคาแพงนะมีสล็อตด้วยเอาไว้ปั่นเล่นอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะผมมินิเกมนี่พูดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะการออกเดทอันนี้ก็พูดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผมสามารถส่งของขวัญให้กับคนที่เราไปเดทได้ด้วยนะฮะอันนี้สำคัญสำคัญเวลาเราไปเดทนี้ก็ต้องส่งของขวัญให้กันได้เนาะ emo นะครับผมก็พวกท่าเต้นท่าทางนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะฮะโฆษณาอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโฆษณาที่เขาเอามาขึ้นภายในตัวเกมนะผมให้เราสามารถมองเห็นได้นะผมเราก็ทำให้เกมเนี่ยสามารถอยู่ต่อได้นะเปิดเซิร์ฟเวอร์ต่อให้กับเราได้เล่นได้เรื่อยๆนะฮะโอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่หน้าต่างของเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวเกมอาจจะไม่ได้ลื่นไหล smooth มากมายนะครับผมแต่ก็ถือได้ว่า smooth ในระดับหนึ่งเลยนะฮะก็ระบบต่างๆก็อยู่ตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีเห็นไหม friend อย่างเงี้ยก็จะมี coming soon บ้างนะครับผมบางอันเนาะที่ยังไม่สามารถเล่นได้นะผมมีสล็อตอย่างงี้ก็สามารถเข้าเล่นได้นะเมื่อกี้ผมเขาเล่นอยู่นะ เนี่ยผมมาแล้วผมก็สามารถกดหมุนได้นะผมเพื่อลุ้นรับเงินนะฮะที่เขาจะแจกมาให้เราเนาะแล้วก็ยังมีระบบอื่นนะผมระบบ dance อย่างเงี้ยก็ยังไม่มานะ Game Center ก็เป็นเกมมินิเกมนะผมมีเกมวิ่งวิ่งหรือเราจะมาตกปลาตรงทะเลตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะระบบ shop ก็มีแล้วเอ้ยยังไม่มีนี่หว่าเอาเมื่อกี้ผมนึกว่ามีแล้วนะผม mission ยังไม่มีนะผมระบบ land ก็มีเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถตกปลาเพื่อหาเหรียญได้นะเดี๋ยวผมลองตกให้ดูแล้วกันเนาะส่วนมินิเกมอื่นๆนี่ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมกว่าเขาจะเข้ามานะฮะ ตรงนี้เลยนี่ครับผมก็มีอีกหนึ่งเกมอ่ะเนาะที่ยังไม่เข้ามานะฮะส่วน2เกมนี้เข้ามาแล้วนะฮะผมอันนี้ก็จะเป็นเกมคล้ายๆกับ Squid Game นะครับผมอันนี้ก็เกมวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนาะ ชื่อไทยๆครับผม <laughs> โอเคนะผมลองตกปลาให้ดูนะก็จะมีเป็นแบบเบ็ดพวกที่ใช้เหรียญภายในเกมด้วยนะผมแล้วเบ็ดที่ใช้เงินแบบเป็นเหรียญทองก็มีเหมือนกันนะผมแล้วก็ตกเป็นเหรียญทองแล้วกันเนาะว่าเขาแจกเหรียญทองมาเยอะ ก็รอปลากินนะผมเราก็กด ดึงเบ็ดตอนปลากินนะฮะ แต่ปลายังไม่กินเลยนี่ผมขึ้นกินเรียบร้อยแล้วเราก็กดดึงเบ็ดได้เลย ได้ปลาเรียบร้อยแล้วนะผมเรากด sell ไปได้เลยนะฮะอย่างนี้แหละครับผมมันก็จะมีดวงนะผมได้ปลาที่ได้เหรียญทองกับได้เหรียญสีม่วงนะครับผมพอเราได้เหรียญสีม่วงเงี้ยเราก็โอ้ย fail ว่ะโอ้ยมันมีเวลาด้วยผมเพิ่งรู้เนี่ย เราต้องดึงในจังหวะที่มันเป็นเหลืองพอดีด้วยนะครับผม ต้องรีบดึงหน่อยนะตอนนี้ก็จะตกได้ยากขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับผมไม่ได้แบบตกได้ง่ายๆแล้วนะก็นั่นแหละครับผมถ้าใครว่างๆนะผมอยากเข้ามาลองเล่นเกมตัวนี้ก็สามารถเข้ามาลองเล่นได้นะผมหรือมาลองพูดคุยกับคนอื่นนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะได้แบบมีข้อมูลภายในเกมเพิ่มเติมนะครับผมเพราะว่าเกมมันเพิ่งจะแบบเปิด closed beta มานะครับผมก็ยังจะอาจจะมีระบบหลายระบบนะผมที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะอันนี้ก็ต้องรอเขาปรับเปลี่ยนสักแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวก็คงจะสมบูรณ์แบบ ไปเรื่อยๆเนี่ยผมภาพเพิ่มอะไรก็อาจจะ สวยงามขึ้นกว่านี้เนี่ยผม อันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้กันแล้วกันนะครับผมส่วนการ earn ยัง earn ไม่ได้นะครับผมแต่ก็สามารถเข้ามาเล่นได้แล้วนะผมมีเหรียญพวกโทเค็นตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเกมเหล่านี้เนี่ยผมหรือคลิปใหม่ๆนะผมที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้เนี่ยผมรบกวนเนี่ยผมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี ครับ